หนุ่มๆ คนไหนมีปัญหาหัวล้านกรรมพันธุ์ฟังทางนี้ค่ะคุณ นี่คือการเตรียมผมก่อนทำการปลูกผม 10 เดือนค่ะคุณแล้วแบบ โอ้โห ผมขึ้นเยอะมาก พี่ตั้มนะคะ เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาหัวล้านกรรมพันธุ์แล้วก็เข้ามารักษากับคลินิกเวชกรรมเกษาคลินิกได้ 10 เดือนแล้วนะจ๊ะ ทุกๆ เดือนก่อนรักษาหมอจะส่องกล้องขยายรากผมแบบนี้แล้ว เฮ้ยเธอก่อนและหลังอะผมมันมีความหนาอ้วนขึ้นต่างกันเยอะมาก วิธีการรักษาคือจะฉายเลเซอร์ไดโอดเพื่อทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น แพทย์ผู้รักษาคือแพทย์หญิงณัฐวีหรือคุณหมอวิวจ้ะหลังการฉายเลเซอร์ไดโอดก็จะเป็นการฉีด growth factor ช่วยฟื้นฟูรากผมถึงระดับเซลล์แล้วก็ลดการขาดร่วงกระตุ้นเซลล์รากผมที่อ่อนแอให้กลับมาแข็งแรงได้อีกปกติแล้วเขาอาจจะมีการเจาะเลือดแล้วก็เอามาปั่นเพื่อแยกตัว growth factor นี้แต่ของที่นี่เป็น growth factor แบบสังเคราะห์นะจ๊ะซึ่งจะมีความใกล้เคียงกับ growth factor ของคนนะคะ คุณก็ไม่ต้องเจ็บตัวสองฉายเลเซอร์และฉีด growth factor เดือนละครั้งนะจ๊ะร่วมกับการทานใช้แชมพูที่ลดการผมร่วงจากกรรมพันธุ์10 เดือนผ่านไปเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เลยจ้ะอีก 2 เดือนคุณหมอก็จะย้ายเซลล์รากผมมาปลูกแล้วจ้ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะคุณ